นะครับว่าประธานสภาก็นั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยครับแล้วก็คอยบอกให้คนนั้นคนนี้พูดใช่ไหมครับแล้วก็มักจะโดนสมาชิกต่อว่าบ่อยๆว่าไม่เป็นกลางนะครับถ้าประธานสภานะครับทำหน้าที่ได้อย่างเป็นกลางยึดมั่นในกติกานะเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้เสนอความเห็นไม่ชิงปิดประชุมเมื่อตัวเองเสียเปรียบสวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Everyday Politics คุยการเมืองเรื่องง่ายๆสไตล์สส.อ๋องนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมครับตอนที่เราไม่ได้มาอยู่ในสภาเนี่ยเราก็คิดนะครับว่าประธานสภาก็นั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยครับแล้วก็คอยบอกให้คนนั้นคนนี้พูดใช่ไหมครับแล้วก็มักจะโดนสมาชิกต่อว่าบ่อยๆว่าไม่เป็นกลางนะครับโอ้ยอวยจากข้างนั้นข้างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าประธานสภาที่เราเห็นในช่วงการเมืองตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะรับบทหนักมากท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองนะครับแต่ประสบการณ์ที่ผมได้รู้จักกับประธานสภากับตำแหน่งนี้เนี่ยให้ผมเป็นสสนะครับผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าตำแหน่งนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าประธานสภาเนี่ยแล้วก็รองประธานสภาเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์เลยนะครับแต่เป็นการแต่งตั้งที่ได้มาจากมติของสภาก็คือตอนที่เราเข้าไปประชุมสภากันเนี่ยครับเรายังไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีนะครับเราต้องเลือกประธานสภาก่อนเพราะว่าประธานสภาเนี่ยจะทำหน้าที่ในการกำกับดูแลการประชุมสภานะครับพอเราได้ผู้แทนราษฎรเข้าไปประชุมกันแล้วนะครับก็จะมีการแต่งตั้งนะครับประธานชั่วคราวมาเพื่อจะมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรครับปกติเนี่ยประธานสภาก็เมื่อมาจากการเลือกตั้งที่อยู่ในจำนวนที่นั่งของผู้แทนราษฎรในสภานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประธานสภาที่มาจากพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากนะครับแต่ประธานสภาในรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยนะครับในรอบการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยก็แปลกๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้เป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับที่ 1 ได้เป็นประธานสภานะครับเพราะมีการชิงไหวชิงพริบหักเหลี่ยมกันหน่อยในการที่จะเลือกประธานสภาทีนี้ทำไมถึงสำคัญล่ะครับเพราะว่าประธานสภาเนี่ยไม่ได้มีแค่หน้าที่กดปุ่มให้คนพูดนะครับแต่เป็นคนที่ควบคุมการประชุมนะครับแล้วก็ดูแลกิจการของสภาเป็นตัวแทนของสภาในการทำกิจการภายนอกคือเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเป็นตำแหน่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นกลไกหลักนะครับให้การประชุมสภาเนี่ยดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพวาระต่างๆที่จะเสนอเข้าไปในการประชุมก็ต้องเสนอสู่ประธานสภาผู้แทนประธานสภาจะให้ใครพูดไม่ให้ใครพูดจะเชิญใครออกนอกห้องประชุมก็อยู่ที่ประธานสภา
ดังนั้นขอให้ท่านถอนเถอะนะครับ คือท่านไม่ได้พูดคำนี้
เรียนท่านแล้วไงฮะ คำไหนคำนั้นครับ
ก็แสดงว่าท่านยังยืนยันนะฮะ
การจัดสรรเวลาที่วิปของสองฝ่ายเสนอเข้าไปก็ต้องเสนอเข้าไปที่ประธานสภาว่าเรื่องไหนจะพูดก่อนพูดหลังเรื่องไหนจะพูดนานเท่าไหร่จะให้ใครพูดและจะหยุดที่ไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้คือบทบาทของประธานสภาเพราะฉะนั้นความได้เปรียบเสียเปรียบในการเสนอนะครับความได้เปรียบเสียเปรียบในการอภิปรายความได้เปรียบเสียเปรียบในกระบวนการหลังฉากว่าเรื่องไหนจะได้เข้าสู่การประชุมเนี่ยอยู่ที่ ประธานสภาครับผมเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดความตื่นเต้นนะครับในตอนที่เลือกตั้งประธานสภาถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับก็คือสิ่งที่พรรคต่างๆพยายามจะเสนอแคนดิเดตประธานสภาเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องสำคัญมากว่าประธานสภาจะทำหน้าที่อย่างสมดุลแล้วก็ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็อยู่ที่การบริหารจัดการใน3คนนะครับก็คือประธานสภาแล้วก็รองประธานคนที่1รองประธานคนที่2นะครับทีนี้หลายคนก็งงว่าเอ๊ะแล้วเวลาที่สมาชิกพูดเนี่ยนะครับทำไมต้องพูดถึงประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านประธานครับผม
ครับเชิญนะครับ
ขออนุญาตประท้วงครับตามข้อบังคับข้อที่5วงเล็บ1ครับ
ครับ
ท่านประธานครับ
นายกก็อยู่ตรงๆแล้วใช่ไหมครับทำไมไม่ให้เราพูดกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงเลย เพราะว่านี่คือข้อบังคับการประชุมนะครับการประชุมทุกอย่างเนี่ยสมาชิกจะต้องพูดไปที่ประธานสภาเพราะเราเรียนตรงกับประธานสภาว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างไรถ้านึกสภาพนะครับถ้าไม่มีประธานสภานะครับอย่างผมเนี่ยผมอยากจะซดกับคุณอนุพงษ์ใช่ไหมครับผมก็แบบคุณอนุพงษ์ทำไมทำอย่างนั้นอย่างนี้
ประธานครับผมขอประท้วงครับ
เดี๋ยว คือ
ผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ
เอาอย่างนี้ครับครับไม่
ผมว่าไม่รู้เรื่องทั้งพรรคแล้วมั้งครับเนี่ยท่านประธานครับ
ต้องประท้วงเดี๋ยวผมอธิบาย
ผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
แก่ปูนนี้แล้วครับ
ไปกันใหญ่เลย
ก็พอ บิดาท่านก็พอๆกับผมนะครับ
อ๋อบิดาผมตายไปแล้วครับจะตายตามบิดาผมไปหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับมันจะเป็นการโต้เถียงแบบไม่มีกติกากันควบคุมเวลาก็ไม่ได้ว่าใครพูดแล้วจะมีใครฟังและถ้ามีใครประท้วงจะต้องจัดการอย่างไรทุกอย่างจะต้องถูกบริหารจัดการโดยอำนาจของประธานสภานะครับและประธานสภาก็จะบริหารผ่านข้อบังคับการประชุมสภาซึ่งจะมีการทบทวนแก้ไขเนี่ยเป็นเรื่องแรกๆในเวลาที่เรามีการตั้งสภาใหม่ขึ้นมาว่าสภาที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งครั้งนี้จะประชุมกันอย่างไรด้วยกติกาแบบไหนอันนี้ก็คือข้อบังคับการประชุมนะครับก็จะรู้ว่าใครมีสิทธิ์ประท้วงได้ในเรื่องอะไรบ้างจะประท้วงประธานจะไปสั่งให้ปิดประชุมได้ต่อเมื่อมีอะไรอย่างไรบ้างทุกอย่างอยู่ในข้อบังคับการประชุมทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ต่อให้เราแบบ อยากจะแบบพูดกับคุณประยุทธ์มากเลยนะครับก็ต้องไม่ได้ก็ต้องพูดไปที่ประธานสภาไม่ใช่ว่าเป็นแค่ธรรมเนียมนะครับแต่เป็นสิ่งที่อยู่ในข้อบังคับที่ทำให้การประชุมนั้นดำเนินไปอย่างเรียบร้อยได้นะครับผมเคยคุยกับสสบางคนด้วยนะครับเขาก็บอกว่าความใฝ่ฝันของเขาเนี่ยโตไปเขาอยากเป็นประธานสภานะครับผมพูดง่ายๆเลยก็ได้ว่าความสำคัญแบบนี้นะครับทำให้เราเห็นว่าถ้าประธานสภานะครับทำหน้าที่ได้อย่างเป็นกลางยึดมั่นในกติกานะครับเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้เสนอความเห็นกันอย่างครบถ้วนไม่ชิงปิดประชุมเมื่อตัวเองเสียเปรียบไม่ก่อให้เกิดข้อขัดแย้งในเรื่องของกติกาการประชุมเนี่ยประธานสภาจะเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่ทำให้การทำงานของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยทั้งในการประชุมทั้งนอกการประชุมกิจการสภาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับ
ผิดกฎหมายต้องไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเลยไม่มีอะไรเป็นข้อขัดข้องครับ
อันนี้เป็นการความสำคัญของการที่เราจะเลือกให้มีประธานสภาที่มีประสิทธิภาพมาจากประชาชนแล้วก็เป็นตัวแทนของเสียงส่วนใหญ่ในสภาได้จริงๆนะครับ ทุกคนครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ แล้วเราจะได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองไปด้วยกันนะครับ